ดวงความรัก ดวงเนื้อคู่ ของบุคคลที่เกิดปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งเป็นคนธาตุไฟ คนปีมะเส็งมักเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นคนมีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน ใครอยู่ใกล้ก็จะมีความสุข แถมเป็นคนที่ไม่ชอบนินทาว่าร้ายให้ใครๆอีกด้วย เป็นคนที่ชอบและเชื่อเรื่องของความประทับใจแรก ดังนั้นใครที่อยากจะได้หัวใจของคนปีมะเส็งไปครอบครอง ควรทำตัวเองให้เป็นที่ประทับใจชาวปีมะเส็งตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกันเอาไว้ก่อน และคนปีมะเส็งนั้นยังเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีความสุขุมรอบคอบ แต่ถ้าใครแรงมาก็จะแรงกลับได้เหมือนกัน ในสายตาของเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน คนปีมะเส็งจะดูเป็นคนน่าเชื่อถือ น่าศรัทธาเป็นอย่างมาก เป็นคนที่มุ่งมั่น และพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างอดทนและเข้มแข็ง จึงมักเป็นที่รักใคร่และเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก และคอยให้การสนับสนุน ให้คำปรึกษาช่วยเหลือแนะนำในสิ่งดีๆให้อยู่เสมอๆ คนปีมะเส็งตามลักษณะนิสัยแล้ว ส่วนใหญ่มักไม่ชอบงานที่เสี่ยงๆ หรือลำบากนัก ชอบงานสบายๆ จนบางครั้งก็อาจจะมองดูเหมือนคนที่ไม่ค่อยขยันสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคนที่โชคดี เพราะเรื่องการเงินการทองนั้นไม่ค่อยจะขัดสนนัก มีโชคอยู่เสมอๆ มีเงินทองให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น มักจะเป็นคนที่เวลาตกอยู่ในห้วงของความรักความลุ่มหลงแล้วก็ คนปีมะเส็งจะโรแมนติกมากๆ หวานแหววแต๋วจ๋าเลยทีเดียว เป็นคนอ่อนไหวง่าย ชอบให้คนรักอยู่ในการดูแล อยู่ในสายตาของตัวเองตลอด มีความหึงหวงอยู่ไม่น้อย ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้น คนปีมะเส็งต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ ความดัน ปวดท้องหรือท้องผูก ท้องเฟ้อ และแผลในช่องปากและลิ้นให้ดี และการได้กินอาหารที่เป็นรสขม ก็จะช่วยบำรุงธาตุของคนปีมะเส็งให้เข้มแข็งขึ้นได้ ดวงคู่สมพงษ์ของคนปีมะเส็ง คู่สมพงษ์ที่ดีที่สุดคือปีมะเส็งกับปีฉลู ตกสมบัติพระอินทร์ เพราะคนปีฉลูเป็นคนธาตุดิน ซึ่งถูกโฉลกกับคนธาตุไฟอย่างปีมะเส็ง ดังนั้นเมื่อได้ครองคู่กันแล้ว ก็จะสมพงษ์กันดีมากๆ เพราะจะช่วยกันส่งเสริมทางด้านการเงินการทอง ทรัพย์สินสมบัติ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เวลามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร ก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอๆ คู่สมพงษ์ที่ดีรองลงมาคือ ปีมะเส็งกับปีระกา ตกสมบัติเทวดา หากเมื่อได้ครองคู่กันแล้ว ก็จะช่วยส่งเสริมกันทางด้านของความสุขความเจริญ จะประกอบอาชีพอะไรก็ดี มีทรัพย์สินสมบัติ มีความมั่นคงในฐานะและหน้าที่การงานดี คู่สมพงษ์ที่ดีรองลงมาอีกคู่หนึ่งคือ ปีมะเส็งกับปีจอ ตกสมบัติพระอินทร์ เป็นปีที่จะช่วยส่งเสริมกันทางด้านของความคิดอ่าน การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มักจะประสบกับความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานและอาชีพ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ตลอด ดวงคู่ที่ปะทะกันของคนปีมะเส็งคือ ปีมะเส็งกับปีกุล ตกสมบัติชาวนา ถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่ไม่สมพงษ์กัน แต่ก็มีความขยันขันแข็งทั้งคู่ หาเงินเก่ง และมีทรัพย์สินสมบัติพอสมควร แต่ถ้าได้อยู่ด้วยกันหรือใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ก็มักจะชอบทะเลาะเบาะแว้งกัน ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน ต่างฝ่ายต่างก็จะเอาชนะค้าคานกัน ไม่ยอมลงให้กัน จนทำให้ชีวิตคู่อาจล้มเหลวลงได้ ทีนี้เราก็ลองมาหาวิธีแก้ชงของคนปีมะเส็งกับปีกุลกันนะครับ คนปีมะเส็งเป็นคนธาตุไฟ ส่วนคนปีกุลนั้นเป็นคนธาตุน้ำ เนื่องจากน้ำกับไฟเป็นการพิฆาตกัน ดังนั้นจะต้องหาธาตุทองมาแก้ โดยการหารูปปั้นเซรามิกหรือตุ๊กตาปูนปั้นรูปสุนัข ถ้ามีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะยิ่งดีนะครับ โดยนำตุ๊กตาปูนปั้นนั้นมาวางไว้ที่ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นก็ได้ครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ หาสร้อยไข่มุก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุทองมาเป็นเครื่องประดับ ก็เป็นการแก้ชงแบบง่ายๆ เพื่อให้ปัญหาวุ่นวายในชีวิตรักเบาบางลงได้บ้าง และก็ยังมีการแก้ชงอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตคู่ที่ดวงไม่สมพงษ์กัน ได้อยู่ด้วยกันไปตลอดรอดฝั่งนั่นก็คือ 1. หากจะจัดงานแต่งงานกัน ก็ไม่ควรที่จะจดทะเบียนสมรสกัน หรืออาจจะจดทะเบียนสมรสกัน แต่ก็ไม่ควรจัดงานแต่งงานกัน ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดได้อีกวิธีหนึ่งครับ 2. นอนแยกเตียงกัน หรือเมื่อมีกิจกรรมในด้านความรักกันเรียบร้อยแล้ว ก็ควรแยกเตียงกันนอน เพื่อแก้เคล็ดไม่ให้เกิดการเตียงหักได้ หรือใช้เตียงเล็กๆ2เตียงมาวางต่อกัน ให้เหมือนประหนึ่งเป็นเตียงเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเตียงคู่ก็ได้ครับ และ 3. ไม่ควรทำงานร่วมกัน ออฟฟิศเดียวกัน ธุรกิจเดียวกัน หรือเป็นหุ้นส่วนลงทุนทางธุรกิจร่วมกัน อาจจะทำงานห่างๆกันนานๆจะกลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง ประหนึ่งการแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะยิ่งดวงทั้งคู่ไม่สมพงษ์กัน การเจอกันนานๆครั้ง จะยังทำให้อยู่กันได้ยาวๆ หรือเพิ่มความคิดถึงกันได้มากกว่า คราวนี้เราลองมาดูกันซิว่า ปีมะเส็ง ถ้าได้ครองคู่กับปีนักษัตรอื่นๆ จะเป็นเช่นไรบ้าง ปีมะเส็งกับปีชวด ตกสมบัติพ่อค้าปลา หากได้ครองคู่ร่วมกันแล้วก็จะดีพอสมควร จะมีฐานะการเงินแบบพอมีพอกิน ไม่ถึงกับขัดสนเดือดร้อน สุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันไป ปีมะเส็งกับปีขาน ตกสมบัติขุนคลัง หากได้ครองคู่กันแล้วต้องถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ปีมะเส็งกับปีเถาะ ตกสมบัติพานเนื้อสมัน ต้องถือว่าดีปานกลาง พอมีพอกิน สุขทุกข์คะเคล้ากันไป ปีมะเส็งกับปีมะโรง ตกสมบัติมนตรี ต้องถือว่าครองคู่กันแล้วจะค่อนข้างดี มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดี หากรับราชการก็จะได้ยศได้ตำแหน่ง มีคนนับหน้าถือตา มีความสุขดี ปีมะเส็งกับปีมะเส็ง ตก สมบัติคนเลี้ยงช้าง หากเป็นคู่กันแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีนัก จะเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตและครอบครัว การเงินการทองค่อนข้างฝืดเคืองเป็นช่วงๆ ปีมะเส็งกับปีมะเมีย ตก สมบัติคนเลี้ยงม้า เป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มักมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆ เงินทองฝืดเคือง และเหน็ดเหนื่อยกับสัมมาอาชีพ ปีมะเส็งกับปีมะแม ตก สมบัติขุนคลัง เป็นคู่ที่ดีมากๆ อยู่ดีมีความสุข มีกินมีใช้ไม่ขัดสน มีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ปีมะเส็งกับปีวอก ตก สมบัติพญา เป็นคู่ที่ค่อนข้างดีมากๆ ไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายนัก เวลามีปัญหาอะไรก็มักจะมีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของเนื้อคู่นั้น จริงๆ แล้วสิ่งสำคัญมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของพรหมลิขิตด้วยนะครับ ดังจะเห็นได้จากการที่บางคนรักชอบกับคนคนหนึ่ง แต่กลับต้องไปใช้ชีวิตคู่กับคนอีกคนหนึ่ง เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าคนที่เราปรารถนานั้น พรหมอาจไม่ได้ลิขิตให้มาเป็นคู่ของเราก็เป็นไปได้ แต่ถ้าพรหมลิขิตให้ใครมาเป็นคู่ของเราแล้วแล้วก็จะอย่างไรเสีย สักวันก็ต้องโคจรมาเป็นของเราจนได้ ดังคำโบราณที่ว่า คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันนั่นเองครับ ท้ายนี้ก็ต้องขออวยพรให้ทุกๆท่าน ได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีที่ใจปรารถนา เป็นคนที่พรหมท่านได้ลิขิตมาให้เราโดยเฉพาะ ดังใจต้องการของทุกท่านเลยนะครับ ขออำนวยพรครับผม หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ